สวัสดีครับ อ่ากล้องของทางนี้ใช่ไหมโอเค สวัสดีครับ ผมชื่อดอลฟินนะครับ เรียนอยู่เซนต์เทเรซาครับ คณะ Comm Art ครับ ถ้าพูดถึงการแต่งตัวผิดระเบียบผมนี่ ตัวเต็งเลยนะ เอาจริงๆคือแบบตั้งแต่มต้นน่ะไม่เคย ไม่เคยเลยอ่ะ ไม่เคยถูกระเบียบเลยอ่ะ มีอย่างมากก็ปหนึ่งถึงปหกนั่นแหละ ถูกแล้ว ถูกสุดแล้วอันนั้น ถ้าพูดถึงวีรกรรมของการแต่งตัวผิดระเบียบเนี่ย ผมว่า จี๊ดจ๊าดมากเลยนะ คือผมอ่ะเคยเข้าห้องปกครองเพราะว่าแต่งตัวผิดระเบียบ อืม เอ้ย เดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่เรื่องที่ดีนะ อย่าไปทำตาม แล้วตอนนั้นนะผมถามอาจารย์ว่า มัน มันมีผลยังไงกับต่อการเรียนเหรอครับ มันทำให้ผมเก่งขึ้น หรือว่าแย่ลงเหรอครับ ในการที่แต่งตัวผิดระเบียบหรือถูกระเบียบอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่เขาก็ตอบผมไม่ได้นะ เออ ถ้าพูดถึงจุดเปลี่ยนที่ผมไม่แต่งตัวถูกระเบียบนี่ ผมเนี่ยไปเรียนมาเรียนที่นี่เนี่ยแหละเซนต์เทเรซาแล้วผมเจออาจารย์ท่านหนึ่งเขาชื่ออาจารย์โบลิ่งใช่ไหม แล้วเขาก็บอกว่าเขาบอกว่าทุกกฎระเบียบเนี่ย หรือว่าทุกสังคมเนี่ยมันถูกสร้างมา ด้วยกัน เพราะว่า มันเหมือนการเป็นกฎเกณฑ์ที่ใช้ควบคุมคนส่วนมากอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็แบบเออ เราเลือกที่จะปรับตัวตอนนี้ดีกว่า แบบยอมเรียนรู้ไปตั้งแต่ซะตั้งแต่ตอนนี้แบบ ยอมรับมันในระดับหนึ่งหาจุดกึ่งกลาง ถึงแบบแต่งตัวให้ผิดระเบียบยังไงก็เฟี้ยวได้ในบางครั้งเหมือนพับแขนเสื้อใส่เสื้อกันหนาวอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม ก็มันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะ เออ พูดถึงอะมันก็เหมือนเป็น เป็นโล่อย่างหนึ่งที่แบบป้องกันตัวเราแบบไม่ให้ใครแบบมาจู้จี้หรือบ่นต่างๆ อืม ผมว่ามันก็ ก็ดีแหละ อืม ไม่ได้เลวร้าย สุดท้ายนี้ผมอยากจะฝากไว้ว่า การแต่งตัวถูกระเบียบหรือผิดระเบียบเนี่ย มันไม่ได้ทำให้คนเรียนเก่งขึ้นหรือแย่ลง อันเนี้ยเรื่องจริง แต่ว่า มันเหมือนสอนให้เรารู้ว่า ทุกสังคมเนี่ยมีกฎระเบียบที่เราควรปฏิบัติตามมัน แล้วก็ อย่าไปต่อต้านเลยดีกว่า มันจะกลายเป็นผลร้ายต่อตัวเราเองอย่างผมอย่างเงี้ยครับ เคยมีประสบการณ์อย่างจี๊ดจ๊าดอย่างที่เล่าไปอะนะ <laughs> เออ เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ